ค่ะ สวัสดีค่ะ เรียนท่านผู้อำนวยการนะคะ นางสาวงามจิตสมงาม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนสวัสดิ์นะคะ และท่านผู้ทรงคุณวุฒินะคะ นางสมหมายบุญลอย ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านกะเลาศรีพัฒนาค่ะ และยินดีต้อนรับนะคะ ทุกท่านเข้าสู่การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ PLC ในวันนี้ค่ะสำหรับหัวข้อการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในวันนี้นะคะ หัวข้อเรื่อง There are six ducks นะคะ ของกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศค่ะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะคะ โดยคุณครูต้นเรื่องนะคะ นางรุ่งนภาโป๊ปค่ะ และอันดับแรกนะคะ ดิฉันขออนุญาตแนะนำตัวค่ะ ดิฉันนางสาวทิติยาศรีลาค่ะ คุณครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านโนนสวัสดิ์นะคะ รับหน้าที่เป็นครู Facilitator ในวันนี้ค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มกระบวนการ PLC นะคะ ดิฉันขออนุญาตนะคะ กล่าวถึงกระบวนการสักเล็กน้อยค่ะ ในอันดับแรกนะคะ ทุกท่านจะได้รับชมคลิปนะคะ หรือวีดิทัศน์นะคะ การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนค่ะของคุณครูต้นเรื่องค่ะ และในรอบแรกค่ะจะเป็นการกล่าวถึงจุดเด่นนะคะ ในการจัดกิจกรรมการสอนค่ะ โดยเราจะเริ่มที่นะคะ คนที่เข้าร่วมนะคะ ในวง PLC ก่อนค่ะ และจะเป็นผู้ทรงคุณวุฒินะคะ กล่าวถึงจุดเด่นในการจัดการเรียนรู้ค่ะ และเป็น Facilitator นะคะ สรุปสุดท้ายนั่นเองค่ะ ในรอบที่ 2 ค่ะ จะเป็นการกล่าวถึงจุดที่ควรพัฒนานะคะ หรือข้อเสนอแนะนั่นเองนะคะ ซึ่งในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นลำดับเช่นเดิมค่ะ เริ่มจากคนวงใน PLC นะคะ ผู้ทรงคุณวุฒิและ Facilitator นะคะ สรุปสุดท้ายนั่นเองค่ะ และถัดมานะคะจะเป็นในส่วนของ Note Taker นะคะ สรุปนะคะในส่วนของทั้งจุดเด่นและข้อเสนอแนะที่ทุกท่านนะคะได้ร่วมกัน PLC นั่นเองค่ะ และจบด้วยที่ครูต้นเรื่องนะคะ กล่าวขอบคุณนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ก่อนที่จะเริ่มนะคะ อันดับแรกค่ะ จะขอเรียนเชิญนะคะ คุณครูต้นเรื่องแนะนำตัวค่ะ และกล่าวถึงแรงบันดาลใจในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในครั้งนี้ค่ะ เรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านผู้อำนวยการงามจิตสมงามนะคะ ท่านผู้ทรงคุณวุฒินะคะคุณครูสมหมายบุญลอยนะคะคุณครูโรงเรียนคุณครู ชำนาญการพิเศษนะคะจากโรงเรียนบ้านกะเลาศรีพัฒนานะคะขอบคุณที่มาร่วมวง PLC นะคะดิฉันนางรุ่งนภาโป๊ปนะคะคุณครูตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษนะคะ สอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะวันนี้รับหน้าที่เป็นคุณครูต้นเรื่องนะคะ ประเด็นในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้วันนี้จะเป็นเรื่อง There are six ducks นะคะเป็นการจัดการเรียนรู้ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะซึ่ง ตรงตามมาตรฐานตัวชี้วัดนะคะที่นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 จะต้องสามารถ บอกจำนวนนะคะถามจำนวนด้วยประโยค How many are there แล้วก็ตอบด้วยประโยค there are ซึ่งเป็นพื้นฐานของการถามตอบจำนวนที่นักเรียนต้องสามารถทำได้ และสามารถ ใช้ในการสื่อสารภาษาอังกฤษทั่วไปได้นะคะ แรงบันดาลใจนะคะในการจัดกิจกรรมพื้นฐานก็คือมอบ ความสุขนะคะทำยังไงก็ได้ให้นักเรียนเรียนภาษาอังกฤษอย่างมีความสุข เพราะว่า ถ้าสร้างเจตคติที่ดีให้กับเขาตั้งแต่ประถมต้น มันก็จะทำให้เขาเปิดใจรับวิชาภาษาอังกฤษ ซึ่งปกติทุกคนจะบอกว่าภาษาอังกฤษเป็น วิชาที่ เขาจะไม่ค่อยชอบนะคะมันไกลตัวเขารู้สึกว่ามันไกลตัว ดังนั้นก็คือสร้างแรงบันดาลใจทำให้เราทำยังไงก็ได้ที่จะสร้างกิจกรรมออกแบบกิจกรรมทำให้เด็กๆมีความสุขกับการเรียนวิชาภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณครูต้นเรื่องค่ะ ในลำดับถัดไปนะคะ จะเป็นการรับชมวิดีทัศน์การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนะคะ ในเรื่อง There are Six Ducks นะคะ ขอเชิญทุกท่านรับชมค่ะ